สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ วันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศอีกมุมนะครับ ก่อนเดินทางกลับ ครับเสียงนกร้องนะฮะ ทีนี้น้ำก็อุดมสมบูรณ์นะครับ น้ำก็จะมามีช่วงท้ายๆนะครับ ช่วงตุลาแล้ว พาชมบรรยากาศ อินทผลัม อินทผลัมก็ปลูกมา 6-7 ปีแล้วนะครับ แต่เป็นปลูกอยู่ในป่า ปลูกผสมผสานก็เลยโดนบังแสงนะครับ อินทผลัมกำลังแตกหน่อ นี่มีหน่อด้วยนะครับ ต้นนี้สวยนะฮะ ถ้ามีจันทร์ก็ผสมเกสรน่าจะได้อยู่ มีสวยๆหลายต้นนะครับ ต้นนี้ก็สวยๆ พะยูง พะยูงก็สวยนะครับ พะยูง ยูคาลิปตัสที่ปลูกไว้ก็สวยงามนะครับ สายพันธุ์ K7 สายพันธุ์ K7 บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ครับ พะยูง พะยูงต้นหนึ่ง กระท้อนป่า ครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศก่อนเดินทางกลับ จอมปลวก จอมปลวกเอาไว้ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นตัวปรับไอ้ระบบนิเวศนะครับ ยูคาสวยๆ ยูคาลิปตัสโตตรงๆนะครับ เก็บไว้ใช้เนื้อไม้ ตรงนี้ก็เก็บไว้ใช้เนื้อไม้ พยุงเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมข้าว ข้าวก็กำลังสวยนะครับ ตัวนี้มองเข้ามาฝั่งนี้ก็จะเป็นป่า เป็นอีก มิติหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูไผ่อีก โซนนู้นนะครับ โซนหนึ่ง ที่มีต้นไผ่ ปลูกไว้นานมาก แต่โตช้านะครับ ในบ่อแล้วก็ในสวนแล้วก็จะมีบ่อหลายบ่อนะครับ สร้างระบบนิเวศ ยูคาลิปตัสต้นนี้ ต้นนี้ก็ สวยแต่ยังไม่โตเท่าไหร่ เป็นดงเป็นป่าเรียบร้อย เดี๋ยวระวังลื่นครับ ระวังลื่น นี่จะมาดูต้นนี้ ว่าไผ่กิมซุงหรือไผ่อะไร กำลังสวยเลยนะครับเนี่ย โอ้ปีนี้สวยเลย ลำโตเลยนะครับเนี่ยปีหน้านี่โอ้โห เดี๋ยวปี หน้าแล้งจะมาขุดไปขยายพันธุ์ สักเง่านะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไผ่อะไรไม่รู้นะครับเนี่ย ยังไม่รู้สายพันธุ์นะ มองยังไม่ออก แต่ข้างหน้า แต่ข้างหน้าตรงนี้เป็น ไผ่บงนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่บงปีนี้ออกหน่อเยอะเลย ปีนี้น่าจะได้ขยายนะฮะเนี่ย ขยายพันธุ์หน่อยขอขยายพันธุ์หน่อยปีนี้ นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะ ต้นกระถินนรงค์ก็เก็บไว้ใช้เนื้อไม้นะครับ ปล่อยให้ตามธรรมชาติเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พาชมบรรยากาศก่อนเดินทางกลับนะครับ ก่อนจบคลิปให้ดูต้นยางนาสวยๆนะครับต้นนี้อนาคตไกลนะครับผม เอาไว้สร้าง อากาศให้เพื่อนๆนะครับออกซิเจนนะครับ นี่ครับบรรยากาศอย่างนี้เลยสวยนะครับ เสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับผม ครับโอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับผม